สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีวันฝนโปรยนะคะ อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสกันเลยทีเดียวนะคะ เช้านี้สำหรับเช้าวันแรงงานนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะหยุดอยู่บ้านทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูคลิปของ Pupe Signature ด้วยนะคะ คลิปของ Pupe Signature จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับ วัตถุมงคล การ สวดมนต์ไหว้พระวิปัสสนาทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ จะมีถ้าหากว่าปูเป้ทำแล้วแล้วมันดีขึ้นนะคะ ก็จะมาบอกกับ ทุกท่านนะคะ ให้ รับฟังว่าเออใช้ในเนื้อณณคนคนหนึ่งที่ไม่ชีวิตไม่มีโลมีพายอะไรนะคะ ก็สามารถดีขึ้นและทำอะไรก็สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยพุทธคุณและความศรัทธาที่เราศรัทธาต่อ สิ่งที่เราเคารพนับถือนะคะ อาจจะมีบ้างนะคะที่ว่าบางคนไม่ได้ นับถือ อะไรเลยนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ และบอกว่า นับถือพ่อแม่ก็เป็นพระอรหันต์อันนี้ก็ดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการกตัญญูต่อบิดามารดาของเรานะคะ ก็จะทำให้เรานั้น ประสบพบเจอในสิ่งที่ดีงามในชีวิตเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปูเป้จะมาพูดถึง นะคะ ความกตัญญูเหมือนกันนะคะ ความกตัญญูเกี่ยวกับข้าวปลาอาหารนะคะ ที่เราทานทุกวันทุกวันนะคะ ครั้งเมื่อตอนที่ปูเป้ยังเด็กนะ ปูเป้จะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเหตุใดเราต้องสำนึกในบุญคุณของอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ปูเป้สังเกตเห็นตานะคะเมื่อตอนวัยเด็ก ตาของปูเป้นั้นชอบ ที่จะ ไหว้ ไหว้ข้าวก่อนก็คือหมายถึงว่าสวดมนต์ก่อนทานข้าวนะคะ และหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็สวดมนต์อีกนั่นเองนะคะ ปูเป้ก็สงสัยแล้วก็สังเกตมาเรื่อยๆ วันหนึ่งปูเป้ก็เลยถามตาว่าตา ทำไมต้องไหว้ ข้าวด้วยทำไมต้องสวดมนต์ก่อนกินข้าวด้วยมันเสียเวลารู้ไหมต้องมานั่งสวดก่อนกินข้าวตาเขาก็หัวเราะยกใหญ่ และเขาก็พูดให้ฟังนะคะว่า อาหาร เริ่มจากข้าวก่อนข้าวก็คือพระแม่โพธิ์ศพพระแม่โพธิ์ศพ มี เขาเรียกอะไรมีบุญคุณในการให้ให้ข้าวเราทานเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ไม่ควรลบหลู่ เหยียบย่ำข้าวที่เราปลูก ไม่ว่าจะหล่นลงพื้นเศษข้าวนะคะก็หล่นลงพื้นเมื่อก่อนก็ต้องหยิบขึ้นมาทานแม้ว่ามันจะร่วง ร่วงลงพื้นแล้วเพื่อเป็นการเคารพ พระแม่โพธิ์ศพซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนเด็กๆปูเป้อะกินข้าวหกใช่ไหมเขาก็บอกว่าให้เก็บข้าวขึ้นมาให้หมดทุกเม็ดเลย ห้ามให้ร่วงกินข้าวก็ต้องอย่างระมัดระวังไม่ให้หกถ้าหกอ่ะก็ต้องเก็บขึ้นมากินนะคะ ส่วนอาหารอย่างเช่นเรา แกงส้ม ก็จะมีปลาใช่ไหมคะเมื่อก่อนมีปลาเราก็ใส่ปลา ซึ่งนั่นก็คือชีวิตของเขาเราต้องพากชีวิตเข้ามานะคะเพื่อบำรุงร่างกายเราให้แข็งแรงมีพลังในการทำงานต่อสู้อุปสรรค ตลอดทั้งวัน และนั่นก็คือ ความเป็นหนี้บุญคุณของเรานั่นเองนะคะเมื่อแต่ก่อนเนี้ย ตากับยายพูดมาเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นปลานะคะผัก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่นำมากินเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบุญคุณกับเราทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเราฆ่าปลาเพื่อเป็นของเล่นมันจะบาปมากเลยนะคะแต่ถ้าเราฆ่าปลาเพื่อนำมา รับประทาน นำมากินเป็นอาหาร อันนี้ถือว่าเขาคืออาหารของเรานะคะและเราอ่ะจะต้องกินเขาให้หมดด้วยนะห้ามกินทิ้งกินขว้างนะคะเพราะว่า พอเราตายไปเราต้องไปชดใช้กรรมกับไอ้เจ้าปลาตัวนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราอยู่ตอนอยู่อ่ะเรากินเขาไม่หมด ตายไปเราจะไปโดนเขากินแทนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะตากับยายบอกมาแบบนี้นะคะและตากับยายก็เป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมนะคะเขาก็จะบอก เพราะว่าบางทีอ่ะบอกไปเราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะเราไม่เคยเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะเวลาเราถามมาเขาถึงจะบอกเฉยๆนะคะ เอาเลยค่ะหลังจากที่สอบถามตากับตามานะคะก็เป้ก็ลองทำดู หนูเออเวลาเรา เวลาเราทำอ่ะมันจะมีอะไรดีขึ้นกับเราไหมก็ถามตานะคะเห็นตาก็มี ความสุขดีนะมีคนคอยช่วยเหลือและก็ชีวิตของตานะก็จะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์เลยนะคะในการที่ว่าใช้ในชีวิตที่ดำเนินมานะคะ และมันจะมีคาถา คาถาก่อนกินข้าวด้วยนะคะที่สวดนะคะ ปูเป้อะก็จะใช้คาถานี้ในการสวดนะคะ นะโมพุทธายะมะอะอุยะธาพุทธมนะอุอะมะนะคะ เป็นคาถาที่ปูเป้นะสวดก่อนกินข้าวก็คือเอ่อเป็นคาถาที่เราให้เกียรติแล้วก็ ช่วยในการที่ว่าสื่อกับสิ่งของอะค่ะอาหารที่เราทานนั้นว่าเอ่อเราขออนุญาตทานเพื่อในการดำรงชีวิตเราไม่ได้จำไม่ได้คิดจะลบหลู่หรือว่าเอามาทำอาหารเป็นเล่นๆอย่างนี้นะคะเหมือนกับเราก็แผ่เมตตาให้เขาไปในตัวนะคะด้วยพระคาถาบทนี้นะคะ แล้วเวลาที่ทานเสร็จแล้วปูเป้จะเป็นคนที่ทานข้าวไม่เคยเหลือจะตักมาพอดีกับความต้องการของตัวเองนะคะจะไม่ตะกะหรือว่าอยากกินแล้วแบบตอนนั้นที่เราหิวอะเวลาหิวอะก็เข้าใจนะคะว่ามันต้องเยอะๆเยอะๆนะคะเหมือนกล่องข้าวน้อยข้ามแม่อะไรแบบนี้นะคะแต่พอเรากินไม่หมดแล้วปัญหาก็จะเกิดแต่บางคนอาจจะรู้และไม่รู้ในส่วนนี้ก็ได้นะคะอันนี้ปูเป้ก็ ไม่ได้ติใครนะคะเพียงแต่ว่ามาบอกว่าเออเนี่ยปูเป้ใช้วิธีนี้นะคะหลักความ คิดและความตั้งใจในการปฏิบัติของปูเป้เป็นแบบนี้นะคะ เมื่อทานเสร็จและวันนั้นกินข้าวไม่หมดจริงๆนะคะปูเป้ก็จะ พนมมือแล้วบอกว่า ขอ อโหสิกรรมนะคะที่ทานไม่หมดในวันนี้นะคะขอโทษขออภัยนะคะและเวลาที่กินหมดแล้วปูเป้ก็จะยกมือไหว้ว่าขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะเหมือนเวลาศาสนาคริสต์เขาจะทานข้าวนะคะเขาก็จะ สวดมนต์ของเขาประมาณนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นหลักในการทำให้ชีวิตของเรานะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ยังไงก็ตามนะคะสำหรับการทำแบบนี้ปูเป้ทำมานานแล้วทำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะและชีวิตของปูเป้ก็มีแต่ความสุขนะคะไม่ได้มีความทุกข์อะไรและเป็นคนที่มีความสุขได้กับทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปูเป้ไปก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ